เอาสบายดีสบายดียามเช้าๆมื้อนี้ก็ สิเลาะหาอยู่หากินเบิ่งช่วงเช้าเบิ่ง เพิ่งสิหาเลาะเบิ่งเรื่องนี้ก็ เป็นเวลา6 โมงย่าง ใกล้สิแจ้งพี่น้องนะ พากันเอาหาเลาะหาอยู่หากินเบิ่ง พากันแยกไปเบิ่งตอนเช้านี่ก็ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแจ้งดีแล้วพัดนี้ เลาะมาแล้วระยะหนึ่ง คอกพี่น้อง ນົກນ້ອຍຫຼາຍອີ່ຫຼີ ນົກນ້ອຍ. ແຊວໆ ທາງນີ້ກໍເຕັມນົກນ້ອຍ. ໄກ່ປ່າກະຕາກ. ເຫັນແຕ່ສຽງມັນ ນົກກໍມີແຕ່ນົກນ້ອຍ ນົກນ້ອຍຫຼາຍ ນົກນ້ອຍ. ນົກນ້ອຍຫຼາຍອີ່ຫຼີ ນົກນ້ອຍນີ້.
ເອົາ ດຽວນີ້ກໍແດດລະ ປະມານ 7-8 โมง เบิ่งก็หาอยู่หากินเลาะไปหาอันน่ะ เขาพรานเติงกับบ่าวปื้อเบิ่ง เพราะว่าหาเลาะไปตามทางนี่ก็มีแต่นกน้อย เป็นประเภทสัตว์ใหญ่บ่พ้อเลยจักโตเลย <coughs> ตกละ เฮ้ย ว่าสิได้ก็บ่แม่นง่าย อ้าวบาดนี่ พากันเผาหมูป่าบ่ ไฟล้างควันบู
เฮาสิมา เฮาสิลอยเอ็ดมาคนเดียวเฮาสินะบ่ปากบ่ติ้งเบิ่ง
หมานนะติ
มันไป
ไหนวะ
โอ้ได้อยู่ เสียดายเด้หนูวายนะยิงบ่ถือ
รู้ว่ายังทำยังกับสงคราม
ก็ใหญ่
โอ้
นั่นนี่
ปีเด็กมันบ่ให้กินนะบ่ฮอดมือมัน นกสองตัวเล่นตัวหนึ่ง
อ่ะ
ได้คือกันเฮาก็นกสองตัวคือกัน เอามารวมกัน
โอ้ยหาอยู่หากินช่วงนี้นี่ บ่หมานไผก็บ่ได้บ่หมานหยัง
มันให้เขา
เอ้าพอดี
ใคร
ออกมาครับทีนี้
มาฮอดเพิ่นนั่นน่ะ หุงข้าวท่า
ก็ได้ก็ทำเฮาบีแข่งสิได้อิหยัง ไปก็นักทำโคโลโคโลโคโลอย่างเปิดเป็นตัวการมัน
ในพานเพิ่นจมในประมาณ <laughs> เพิ่นเหลือใจให้ยิงหมูป่ามาบ้าน
เหลือแล้ว นักทำเพอเวอร์เพอเวอร์เพอเวอร์ เปิด
อ่ะ
เออกกได้ก็กก นอนเผาหันก้าวกกได้มีหนูบายได้หลายหั่นน่ะ
โอ้ คงได้กระไล่หนูวายคำชี้เสือกนี่
ตอนแดงๆนอน
เออ
เลิกๆนอนการ
โอ้ยเขาไปแก่กล้วยแล้วเนาะ
แม่นน่ะอันบื้อๆหั่นวะ
ก่อนมันสิแก้กล้วยมันแก้เมียมันก่อนนะ
แค่มันนะ
ยุง
หา
อยู่ดีๆก็หาว่าพี่ก็
อืม
<laughs> เอ้ย บ่สีผัดกินพะเนียวผัดต้นพะพี่
มันได้สิได้อันเฮ็ดลาบนี่เอาข้าวคั่วมานี่
ได้อยู่แล้วว่าตก
นักลาบก็ได้ได้นะคนเชกเลน
บ่เฮิงดอกอดใจรอโลด
บ่ลาบนะกินปีนซีนมันรสสด
มื้อใดๆก็มื้อนั้นแหละหมานถ้าเบิ่งโลด
วันนี้ ใจแห่จะให้ขึ้นไปจะในสิบวงมองนั้นเด้อมองทางเลยเด้อ
อย่าต้องเอาขึ้นให้จ้อยก็ได้แนว
บ่เฮาคอเด้อเฮาคอเส้นหนึ่งได้บ่
บ่เป็นตัวเฮ็ดบ่เป็นนะฮู้
โอ้ยบ่เป็นกะยานะก็ถือมาแล้ว
บ่เป็นบ่เป็น
ยาแล้วเขาบ่ถือแล้วจังนั้นเขาถือเองครับ
แหวอันนี้เพราะเฮาอันนั้นครั้งแน่ เฮาบอกพูดเฮานะ
ลงอาคมข้างใน
แต่ไผจับนี่จับดอกนอกจากเฮา
ถ้าคอยจับปุ๊บมันถือปั๊บในตอนนี้ได้
เครื่องอาคมมัน
อ้าวเวลาว่างพากันนะ
โอ้กันแล้วแบบประสบความสำเร็จครับไอ้ดม
นั่งกินชมทากินมะขาม เขา เขากำลังสุก
ไปใช่ไหมก็ไปเบ้า
เอา
สิ้นเดือนสิ้นวันแล้วฉันจะให้เธอคนเดียว
อืม
นะจ๊ะ
จะว่า
ลมแต่เรื่องผู้สาวน้อยอะเก้อ
ตอนนั้นให้กระเต็ก เงินเดือนมาปุ๊บเงินปั๊บเห็นมันจะยังหายเห็นมันจะหายไป
ต่อแล้ว นี่มัน
ตัวนี้ยังไม่ได้คาดหวังยังไม่ได้
มา
ชุดก่อนได้ เงินให้มัน5 4 3 5มันยังเห็นหน้าบูดใช่
นี่แต่เอาไปชิปแล้วทางป่า ผ่ามันหรอนำก็เหลือ17ก็เหลือ8 บาท9 บาท บาทหนึ่งแพงได้บ่ชีก็
สาวไปล้าน
สาวไปล้าน
มันตาแสบเนาะ
ส่วนตัวพี่นั้น38ปรุงแล้ว เอานั่นมาเลย
เอาน้ำ เนี่ย
นี่ทงมะเกลือเผ็ดปรุงนัว
ใช่
ไม่ได้เห็ดเฮาไปใส่วะโอ้โห
เรือ
แกงเสียเพียเลยเนาะอันนี้เนาะ ว่าแกงเสียหม้อวะ
เอาน้ำเนี่ย จะมาใช้
อยู่ในภูอยู่ในป่าบ่มีน้ำต้องใส่กระบ้าง โอ้ เด็กอีก อันนี้เขาเฮ็ดปืนก็ได้บ่วางไม้ไผ่นี่
เออ
เห็นบ่นางนานาโกจ๋าป่านะโก
เรียมเอ้ยไม่กลับมา
ก็เอาวางไม้ไผ่นี่แหละเฮ็ดวางไผ่ด้วย
เอาไว้มีแต่คนอารมณ์ดีสองคนเจ้า
เติมดีบ่มีสัตว์
ล้างมันแห้งๆวะ กลับกลับกลับบ่
มันบ่ฮู้ว่าคอยได้
กบแล้ว ตานอนเพิ่งก็โกงบกมันเข้ามากินนี่ได้ยินแล้วได้ยินตอนข่าวเพิ่นแจกแจก แล้วเฮาบ่พาตอนมันข่าวเฮาให้มันกินก่อนไปกินแบบเพิ่นๆก่อนอาจจะเนาะ
บ่พาแล้วมันบ่ติดกินก็มันติดกินนั่นแหละมันบ่ติดกิน
มันบ่ติกินได้อยู่เทิงกไม้ กอดกอดกอดมันกินนะขอ
มันก็กิน
ปิดก่อนผมสิ
มันกินข้าวได้
คอยลง
แบบนั้น
แกงนกใส่ลอกอันนอคอนแคนแต่เก่าแกงใส่ลอกมันเดี๋ยวนี้แกงใส่นอมัน
เนาะเอาไฟย่างแล้วปูเลยเนาะ
มันก็มักเผ็ดหอมเลย
นี่
เอาลองเบิ่ง
เฮ้ยอันนี้ก็ได้
แบบธรรมชาติเลยนะเฮ็ดเอ้ยตัว
เนี่ย นี่ทงนี่บางด้วยทงเกลือเป็นนัวเนี่ย
บ่มีพวงตัวเฮ็ดถูกอะไรนะมันจังได๋กินแต่ตอนเลย <laughs> โอ้ทางนี้มันเป็นสิอิ่มบ่จัก เพิ่นเคยกินคำใหญ่นี่
ห่อนึงกินบ่ได้ห่อเลย
<laughs> เอาคอยกินทาเด้อ กินทากับยางทาก็ซ้ำกันนั่นแหละ
มาสดนำกันเนี่ย ข้าวจ่ามันก็เทยบ่อยข้าวจ่า
คือแล้วก็เมื่อคืนงัดเตา
ชุกอยู่เขาเนาะ
คักอยู่ จะใช้น้ำหลายปานใดตอนเฮ็ดนี่ ได้มั้ยวะ ข้าวจะเกลือ
สามถั่ว
เขาค่อยจะจื้อไว้พอบอกเขาใช้หม้อตัวนี้นะ เขาจะทำถั่วแล้วเอาน้ำใส่ พี่ว่า แล้วมันแห้งแล้ว
เส้นหนึ่ง
ข้างเข้าไปนะ
น้ำท่วมเขาเส้นหนึ่ง
ว่า
ตายแล้วบ่มีบวง คงเกาะบวงนะ
สุด บอกเลยเด้ ไปป่าถอยกระบวงเด้อของไผของลาว
ตักซอยนะก็ว่าข่าวเห็นว่ากระไดมีบวงกะ
<coughs> มา ได้
อ๋อเดี๋ยวพอโอ้ยไปตักมันหม้อมันก็บ่หมดแล้วอันนี้ก็ สั่งว่านะ
มาเติมเอาบ่
พอ
เอาบ่
วิธีเอาชีวิตรอดในป่าถ้าบ่มีบ่วงก็ กินแบบนี้ละ
ก็นั่งนอนบ่มีบวงเอามือก็ได้ เฮ็ดได้อิ่มเฮ็ดเอาโลด <laughs> จื้อไว้เด้อ มื้อหน้าเอาต้องถือไปนำเฮาก็บ่มักถือเฮาก็ลืม เพิ่นน่ะถือมาเผื่อเฮาตลอดกะ
แนะนำตลอด แต่ผู้ชาวหน่อยเหมือนว่าผู้เด้อเตืองเด้ออยู่ห่านงามได้ ลอยไปผู้เดียวเลย
<coughs>
เพิ่นสิว่าเด้อข่อยปั้นให้เจ้าเด้อผู้หนึ่ง เนาะ ไม่น่าเด้อจะปั้นให้เด้อผู้หนึ่งเด้อ
เว้ายินแต่ว่ามักภาษาน้อย น้อยแล้วอายุจักปีอันมักแท้ๆ
15 ปี
ชาวปลาย
ต่อไปว่ะ
โอ้ยน่ะเฒ่าแล้วนะ
มา
17 ปี
17 18
นกน้อยหลายเนาะ
ยอดถวายเถอะ เอาแม่ตอนเนี่ย มักตอนได้พอเลยโอเลี้ยงมักหน้า
นะมีน้ำกันหน้าจากเนาะนอกจากวัดเนาะ มือแล้วก็นี่ ใครจะออกหน้าพรรษาเนาะ
ลูกเดียวเนาะ
กินยำประชาเลยสิเป็นยักษ์เนาะ
กินเลย
กินตามผู้มัด
ยังร้านยังพุทโธอยู่
กินได้เปิด ไปเลยไปเลย ปีในท้องเขานี่ปีด้วยฮะ กินถึงเขาไม้พอเป็นมาคักตัวนี้เนาะ
อ่ะนั่น ยาดีเจ็บกระเพาะจะว่านี่
เข้ามาอยู่ที่เจ้าพระวะ
เบิ้งวะ เบิ้ง
ให้ได้3 คนเด้อ
เดียว
เกี่ยวเขายังบ่ทันสุก
บัดมือเขาไปเกี่ยวข่าวเบ้นสิไปเกี่ยวซอยเนาะบ่เราบ่เกี่ยวเนาะ
คักเลย เป้าคักเลยเพิ่นว่านี่ เอาเห็นในอัน เพิ่นไปทาปังทอง
ก็บ่เกี่ยวอ้าว
เอาไว้ก่อน
ข้าวยังบ่ทันสุกก็บ่ต้องเกี่ยวมันข้าวสุกมันต้องเกี่ยว
อ่ะ พอ เฒ่านึงว่าบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวนะเขายังบ่ทันสุกว่ะเพิ่นอยู่หน้านี่ แม่นบ่อยู่หน้าเพิ่น
หน้าคนนั้น มันออกเองมัน
อืม
บอกเองบอกเองไปหน่อยว่าป้าโตวงเขาสุดเลย
อืม
สุดยอดใช่ไหมแล้วคือนางหมูป่าเรื่องๆแล้วเผาแล้วเรื่องนี่ได้เลย
แต่สมมุติ
ดีกระเพาะได้เด้อ เย็นจากพวกเจ้าบุอิ่ม
เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเก็บเครื่องเก็บของเมื่อเฮือนมาซ่านมื้อนี้ เบิ่งกันนะ มื้อหน้าพาใหม่โอกาสใหม่เข้ามาอีกพร้อมมื้อนี้ก็ เข้ามานอนมื้อหนึงคืนหนึง ก็สิได้พากันกลับเป็นต้นว่าปื้บเพิ่นคิดฮอดเมียเพิ่นแหละเนาะเมื่อคืนนี้ยินเพิ่น เป็นเพิ่นฝันจังว่าฝันว่าแม่นแท้จะเป็นอะไรยินแต่แอ้แอ้
<laughs> โอ้ว่าหมู่พี่เลิกเนาะ
เอ้าแท้แหละเพราะว่า
บ่ซ้ำเจ้าดอกสู้เจ้าบ่ได้ดอก
ทั้งเฮานอนน่ะ ทั้งเฮานอนไกลกันเลยสองคนเฮา
ข่อยไปหมดมือ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันในมื้อต่อไปสบายดี